ค่ะขบวนที่ทุกท่านได้รับชมในขณะนี้นะคะเป็นขบวนของโรงเรียนเมืองแพร่นะคะนำทีมโดยนายรัฐศักดิ์คำนาคคทากรค่ะและตามมาด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนเมืองแพร่ ซึ่งได้ฝึกซ้อมกันมาเป็นเวลา ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ นางสาวถือธงชาติโดยเด็กชายณเดชน์ไพชอูลและเด็กชายพัสธรแก้วค้างค่ะ ธงศาสนาเด็กชายพัชระดวงสุวรรณเด็กชายณัฐพัฒน์แดงชนะ ธงพระมหากษัตริย์และพระราชินีเด็กหญิงฉัตรสุดาเรืองวาลีและเด็กหญิงทิวาวันคำลิ่ม ผู้ถือป้ายโรงเรียนเมืองแพร่นางสาวทันชนกปัสสาพันธ์และตามมาด้วยธงโรงเรียนนายชยนัทไกรราช พร้อมกับคณะกรรมการสภานักเรียนของเรานะคะนำโดยนางสาวกัญญาณัฐสิริวัฒนานุรักษ์ประธานคณะกรรมการนักเรียนค่ะ
และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับขบวนพาเหรดโรงเรียนเมืองแพร่ณภากาศเทวไรแห่งทวยเทพชมพูเทศสัจธรรมนิรันดร์โลกชาติหลังโศกยมโลกกำเนิดภพสามสมภพตรีภพกำเนิดเกมในปีนี้นะครับโรงเรียนเมืองแพร่ของเรามาในแนวคิด The Legend of the Three Land ตำนานสามภพขอและขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีแรกที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามคือสีฟ้าครับ
เรียงร้อยตำนานเล่าขานนิทานการกล่อมประสานสู่ความฝันรัตติกาลกล่าวถึงเรื่องราวแห่งเทพณกลางป่าทำให้ผู้มาเยือนล้วนต่างหลงทางดังทำนายอนาคตอันห่างไกลประวัติศาสตร์ของข้าจะไม่มีวันถูกลืมเลือนเป็นอันขาดผู้ที่จะสามารถครองพลังนี้มีเพียงข้าเทพีอาเทนาผู้นี้เท่านั้น ผู้ถือป้ายสีนำเดินขบวนเด็กหญิงสุพิชาวงแปงผู้ถือธงนายศักดินนท์จันตาพรมต่อมาผู้ถือป้ายคอนเซ็ปต์ The Paradise of the Ages นายเพชรน้ำหนึ่งสืบสายและเด็กหญิงกีรติยาบุญประภาวัฒน์ ผู้ถือป้ายหลีดเด็กหญิงทิพิบาลดวงใจ และต่อมาคือขบวนรักโลกของพวกเรา เฝ้านอนแรมออกเดินทางตามหาเหล่าเรื่องราวเล่าขานถูกสรรสร้างกลายเป็นเส้นทางคือเรื่องราวอนันต์ที่ผู้กล้าได้ฝากไว้แต่ยังคงเป็นเรื่องราวที่เล่าขานฝากให้คนรุ่นหลังบอกเล่าไม่มีสิ้นสุดและนี่คือเรื่องราวออกเดินทางตามหาเรื่องเล่าขานเรียงร้อยกลายเป็นเรื่องตำนานจากหนึ่งร้อยจากหนึ่งพันเป็นล้านสู่ท่วงทำนองอนันต์อันเป็นชั่วนิรันดร์อาจมีศูนย์อาจมีวันสลายอาจได้ลิขิตไว้ให้ต้องราจากฝากเอาไว้เพียงเรื่องราวเล่าขานคงอยู่ตราบชั่วกาลไม่มีวันลืมเลือน
ความจริงคือกระจกสะท้อนจิตให้เราได้พินิจและฝันใฝ่บางครั้งแสนเจ็บปวดในหัวใจ แต่ก็ให้บทเรียนที่แน่นอนเพราะบนโลกแห่งความจริงนั้นกว้างใหญ่ มีทั้งทุกข์สุขใจให้ศึกษา ต่างวิ่งวนเวียนอยู่เพื่อค้นหา ทั้งปัญญาและความฝันในวันไกล รักคือรักไม่แบ่งแยกเพศใด หัวใจสื่อสารรู้สึกได้เสมอ หญิงรักหญิงชายรักชายไม่พร่ำเพ้อแค่ได้เจอคนที่ใช่ในชีวัน ความรักคือการยอมรับเข้าใจดี แม้สังคมอาจไม่พร้อมยอมรับกัน แต่เราเชื่อในหัวใจไม่ผูกพัน หากพบกันและเติมเต็มใจที่รอ แอล จี บี ที ก็เป็นเพียงคนหนึ่ง ที่ปรารถนารักซึ้งคือแสงส่อง ให้ความรักนี้งดงามดังน้ำวนล้อมใจคนสองดวงเป็นหนึ่งเดียวนำขบวนสีโดยป้ายสีชมพูนางสาวการพิชามโนรสธงสีถือโดยนายโพคินสุภาดิตต่อด้วยป้ายคอนเซ็ปต์เรียวโวถือโดยนายณัฐนัยมณีวงศ์และนางสาวสุภาพรทิมานะ ต่อมานี่คือขบวน แอล จี บี ที คิว ของพวกเราค่ะ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ย่อมเกิดมาแตกต่างอย่างหลากหลาย แต่สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเราได้นั้นคือพลังแห่งความดี และความสามัคคีที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ สามัคคีคือพลังแห่งสายรุ้ง เป็นเสียงหนึ่งที่ก้องดังกลางแสงจันทร์ ในความหลากหลายนี้มีสัมพันธ์ ร่วมสร้างฝันรักนี้รักเท่าเทียม สีรุ้งงามอารามตาเมื่อฟ้าคราม สาดแสงงามผ่านใจที่สดใส ทุกสีสันคือความฝันและหัวใจ ก้าวร่วมไปสู่ความฝันอันเสรี ต่อด้วยขบวนชีลีดเดอร์คณะสีชมพูถือป้ายโดยนางสาวสุพรรณดาสีเทาพร้อมกับผู้นำเชียร์คณะสีชมพู แล้วสุดท้ายคำคมของพวกเรา ถ้าไม่มีเธอโลกนี้คงไร้ความหมาย เพราะความสวยงามทั้งหมดคือเธอที่เติมเต็มอยู่ทุกลมหายใจ คณะสีชมพูของพวกเราขอขอบคุณค่ะ
คณะสีชมพูนะครับกำลังเดินผ่านไปนะครับ
ค่ะสีชมพูนะคะมนุษย์โลกนะคะที่มีความแตกต่างอย่างหลากหลายนะคะการเคารพเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนนะคะความเท่าเทียมนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เพื่อให้การพัฒนามีอย่างเสรีและมีศักยภาพอย่างเต็มที่ ตามที่ทุกคนต้องการนะครับ
Ladies and gentlemen, welcome to Life After Death เมื่อการทำชั่วจะถูกพิพากษาผ่านเทพแห่งความตาย ตามตำนานกรีกโบราณกล่าวถึงเทพองค์หนึ่ง มีชื่อว่าธานาทอสว่ากันว่าธานาทอสคือเทพที่คอยรับใช้เทพฮาดิส หน้าที่ของเทพองค์นี้คือการนำพาดวงวิญญาณคนตายไปส่งที่แดนนรกใต้พิภพอันมืดมิด ธานาทอสมีนิสัยที่เข้มงวดและไม่ยอมใคร สื่อถึงความมรณะที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คณะสีแดงของเรา จึงขอจึงจะขอเล่าตำนานสองเทพธานาทอสและเฮดีสเจ้าแห่งนรกนำมาด้วยผู้เปิดประตูนรกนางสาวณธิดาหอมดอก ถือป้ายคณะสีแดง และตามด้วยป้ายคอนเซปต์ Life After Death สุดยิ่งใหญ่ ผู้นำพาวิญญาณสีแดงฉานนายธนทัศน์พร้อมกับขบวนสัญลักษณ์แห่งความตาย ที่หากย่างกายไปแห่งใด หมายความว่าความตายมาเยือนท่านแล้ว บนผ้าสีแดงเขียนด้วยสัญลักษณ์แห่งความตายนำพาวิญญาณที่ทำความผิดใหญ่หลวง นั่นก็คือวิญญาณที่ติดยานรก วิญญาณเหล่านี้เมื่อสิ้นชีวาจะถูกเทพธนาทอสนำตัวมารับคำพิพากษาชดใช้ความผิด ที่เสพยา นรกทำลายชีวิตตนเองและชีวิตผู้อื่น โทษใหญ่หลวงนักทำให้ ต้องตกนรกชดใช้กรรมจนหมดสิ้น ตามมาด้วยเหล่าวิญญาณที่พ้นจากการลงโทษ คอยรับใช้เทพแห่งนรกนามเทพเฮดีส เจ้าแห่งนรกที่ยิ่งใหญ่ปกครองเหล่าวิญญาณใต้พิภพนับแสนนับล้านอย่างเด็ดขาด และเข้มงวด เป็นที่ยำเกรงของเหล่าวิญญาณและชาวสีแดงของเรา ท้ายนรกโลกันแห่งนี้มีป้ายรณรงค์ยาเสพติด ที่ชาวคณะสีแดงเราอยากรณรงค์ให้ทุกท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน เพราะโทษของมันไม่ได้มีแค่ในนรก มันเป็นยาที่ทำให้โลกที่สดใสงดงามของเรา ต้องมัวหมองแปดเปื้อนจึงไม่สนับสนุนให้ท่าน หลงผิดคิดลิ้มลองแม้เพียงนิด และตามด้วยขบวนตัวแทนจากนรกที่ขึ้นมาตามหาดวงวิญญาณที่มีความผิดลงไปรับโทษทันตามบัญชาท่านเทพ และปิดท้ายป้ายจบขบวนทั้งหมดด้วยนายทิติพงศ์ตัวแทนจากนรกสีแดงแสนร้อนแรง เป็นอันสิ้นสุดขบวนอันยิ่งใหญ่ของสองเทพธานาทอสและเฮดีสที่มาเยือนโลกมนุษย์แห่งนี้ พวกเราชาวคณะสีแดงขอขอบคุณค่ะ